ใช่เลย
ว้าว
ว้าว
ไปจะหมดแล้ว
โดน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 
มีไม่ขับเลยเหรอ
เออมี
ไม่ขับเลยอ่ะ ผู้ชายเปิดซาวแล้วเนี่ย
จัดเตรียมไว้จะหลัง
นะเมย์
โอ้ยนี่นี่เอาความฉันดี
เร็ว
เธอ
เออว่ะเสื้ออาบไปแล้วดีกว่าไม่พออยู่ไง
เอา เอาเอาความฉัน
ที่พูดต่อตอนไหนก่อนวันนี้ทำงานทำไมนะ
โอ้ย
งานปะ เดี๋ยวรอเดี๋ยววะก็รอให้นี่เหรอได้
อีกสักยี่สิบ ยี่สิบจะไป
งั้นเดี๋ยวไปล้างหน้าก่อน
โอเค ไม่ได้อาบด้วยกันทุกคนห้องน้ำมีสองห้องเด้อฮัลโหล ห้องน้ำมีสองห้องค่ะ แค่อาบพร้อมกันแต่ไม่ได้อาบด้วยกันนะจ๊ะ
บอกเขาไปว่าทำไม
ไม่เอาไม่เอา ก็คือยังไงอ่ะ
บอกคร่าวๆย่อๆ
ไม่เอาอันนี้เขาเก็บไว้
โอเคโอเค
แล้วก็เหมือนว่าแบบเขาเรียกว่าไงอาจจะพูดแล้วลืมไปแล้ว ว่า อ๋อพวกเราไม่เคยอาบน้ำด้วยกันจริงๆไม่เคยอาบน้ำด้วยกันเลย
อยากอาบแค่เสร็จกับเพื่อนอยู่แต่เพื่อนไม่ยอม
แค่นี้เออจริงๆไม่เคยอาบน้ำด้วยกันเลยฮัลโหล แค่แบบอาบพร้อมกันเฉยๆไม่ เราอาบกันนี้นี่ไม่ได้เพราะว่า เราจะแย่งกันอาบนะคะทุกคน อย่าเพิ่งหน้าดำฮัลโหลกรรมการอย่าเพิ่งหน้าดำคือหมีนี่นี่กับหมีมีน่ะ คือคล้ายกันเลยทุกคน
เหมือนกันเลยแค่ของ เออ
ของนี่นี่มันจะตัวเล็กกว่าแบบ
มันจะผอมเลย
เออจะผอม แต่ของมีนจะแบบตัวอ้วนๆหน่อย แต่แบบเหมือนกันโดยบังเอิญอะเหมือนกันแล้วก็รู้ว่าที่เหมือนกัน
เฮ้ยซื้อผู้มันเปล่า
บ้าบอเราเพิ่งรู้ว่ามันเหมือนกัน อันนี้อันนี้ไอได้มาจากปาฉิมตอนมสามมีรุ่นน้องซื้อมาให้ใช่แล้วก็เก็บไว้ถึงทุกวันนี้เพราะน้องนิ่มมากแล้วเราก็รักมันคืออะไรรักมันเป็นยังไงมันใช่กันหรือเปล่า คิดถึงมันคืออะไรคิดถึงมันเป็นยังไงอาการมันทำมาใช่ไหม ไม่อยากพูดเลยคำว่ารัก